สวัสดีค่ะ อ่านหนังสือเตรียมสอบภายใน สิบห้า วันโดยไม่ต้องท่องจำ มาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ข้อหนึ่ง ให้หาหนังสือเตรียมสอบที่มีแบบทดสอบนะคะ สักประมาณ สาม เล่ม อันนี้โดยส่วนตัวแล้วทำมาแบบนี้ค่ะ ข้อสอง ให้ทำความเข้าใจกับโจทย์ที่ได้มาของแต่ละข้อนะคะ ทำความเข้าใจว่าเขาถามว่าอะไร เขาอยากให้เราตอบแบบไหน ข้อสาม ตีโจทย์ให้แตก ทำความเข้าใจให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะจะเป็นตัวตัดสินใจว่าเราควรเลือกข้อไหน ข้อสี่ ให้ขยันทำแบบทดสอบนะคะ บ่อยๆ ทำซ้ำไปซ้ำมาหลายๆ ครั้งหลายๆรอบนะคะ ข้อห้า ห้ามดูเฉลยก่อนทำแบบทดสอบนะคะ เพราะว่าเราจะได้วัดตัวเราเองว่าก่อนทำน่ะเราได้กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วหลังทำแล้วเราได้กี่เปอร์เซ็นต์ และนี่ก็เป็นเทคนิคการอ่านหนังสือเตรียมสอบของตัวเองนะคะ ผลลัพธ์ออกมาก็คือ เราสอบได้สอบติดนะคะ ได้อันดับที่หนึ่งร้อยเจ็ด แล้วก็ได้เข้ารับราชการสมใจ การทดสอบนั้นนะคะ ผ่านมา ยี่สิบสอง ปีแล้ว และได้รับราชการเป็นเวลา สิบห้า ปี แล้วตอนนี้ก็ได้ลาออกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มีความสนใจในการทำธุรกิจออนไลน์นะคะ ก็มีการพัฒนามีความรู้เพิ่มมากขึ้น มีวิสัยทัศน์มีมุมมองมากขึ้น ได้เพื่อนมากมายเลยค่ะ และเพื่อนที่ได้พบได้เจอนะคะ ก็มีแนวคิดไปในทางเดียวกัน ในการที่จะทำออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ